สวัสดีครับผมนะครับวันนี้มาอยู่ที่สวนยางนะครับหลังจากที่ มีพี่ๆเพื่อนๆนะครับถามกันมาเยอะนะครับว่าที่สวน กรีดยางพันธุ์อะไรนะครับผมที่สวนของผมก็กรีดยาง พัน251กับ600นะครับซึ่งมีต้นใหญ่กับต้นเล็กนะครับต้นใหญ่ก็อายุประมาณ15ปีขึ้นนะครับ15-16 ปีนะครับ ต้นเล็กนะครับที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็ประมาณ10ปีนะครับเป็น พัน251ครึ่งหนึ่งและก็1,600ครึ่งหนึ่งนะครับ มีเพื่อนๆถามนะครับว่าที่สวนทำไม251นะครับ ตายนึ่งเยอะนะครับผมตายนึ่งเยอะ แล้วก็ที่สวนของผม กรีด251กับ600นะครับมีตายนึ่งบ้างไหมนะครับ สาเหตุเกิดจากอะไรที่ตายนึ่งเยอะนะครับ ที่สวนของผมนะครับ600กับ251สายพันธุ์ไหนนะครับที่ตายนึ่งเยอะกว่ากันนะครับที่สวนผมนะครับวันนี้ก็จะมาอธิบายเป็นข้อๆนะครับ ฟ้ามืดๆครึมๆนะครับวันนี้อันนี้ก็เป็น ต้นนี้เป็น1,600นะครับเป็น1,600แบ่งเป็น3หน้านะครับเป็นต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่นะครับบางทีเพื่อนๆก็ถามว่าต้นใหญ่ ชอบตายนึ่งนะครับชอบไม่ออกนะครับชอบออกหัวหกท้ายแล้วก็ไม่ออกนะครับซึ่งต้นใหญ่ที่สวนก็เป็นเหมือนกันนะครับบางต้นต้นใหญ่ๆนี่ ชอบตายนึ่งก่อนนะครับอันนี้ก็3มีดนะครับ กรีดเปิดแกะได้2ครั้งแล้วนะครับอันนี้มีดที่3นะครับยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ มาถึงคำถามนะครับคำถามแรกก็คือ ทำไมต้นใหญ่นะครับถึงชอบตายนึ่งที่สวนเป็นไหมนะครับ เป็นนะครับที่สวนเป็นนะครับต้นใหญ่ๆแต่ไม่ค่อยเยอะนะครับถ้านับได้ทั้งสวนก็จะมีประมาณ 3-4 ต้นนะครับต้นใหญ่ๆ 3-4 ต้น นะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนนะครับต้นใหญ่ๆที่อุดมสมบูรณ์นะครับของ251ของ251นะครับกรีดอยู่ดีๆนะครับไม่ออกแล้วก็เกิดอาการตายนึ่งนะครับมาดูต้นนี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็น 1,251นะครับนี่ต้นนี้เป็น1,251ซึ่งกรีดมา1ปี2ปี3ปีนะครับเข้ามาปีที่3นะครับ นี่ก็กรีดทะลุ บ้างนะครับ ก็ตรงนี้ไม่ออกนะครับน้ำยางไม่ออกเลยนะครับเปลือกแห้งนะครับเป็นต้นใหญ่ด้วยนะครับตอนนั้นอาการเป็นยังไงก็คือ น้ำยางออกเยอะนะครับกรีด ได้ทีละครึ่งถ้วยถึง1ถ้วยเลยนะครับ ช่วงนะครับช่วง กรีด ตอนนั้นนะครับออกเยอะผิดปกตินะครับพอสักพักหนึ่งก็จะ ต้นแห้งแล้วก็ตายเลยนะครับผมบางท่านก็ถามว่ามีวิธีแก้ไหมครับ ก็มีวิธีแก้ ผมแก้ได้ประมาณต้นหนึ่งนะครับก็คือเอาปุ๋ยมาโรย รอบๆนะครับก็ได้ผลอยู่นะครับแต่ต้นนั้นจะเป็น1,600นะครับไม่ใช่251 251ผมก็พยายามนะครับต้นนี้ก็พยายามเหมือนกันนะครับเอาปุ๋ยเคมีมาโรยเอาปุ๋ย คอกมาใส่นะครับเอาปุ๋ยคอกมาใส่ ปีนี้นะครับก็ เปิดกรีดด้านบนนะครับนี่แบบนี้ แบบนี้นะครับก็มีน้ำยางอยู่นะครับนี่มีดที่3มีดที่3ก็เป็นประมาณนี้ก็พอได้นะครับมีดที่3มาถึงนะครับคำถามที่2นะครับว่า ระหว่างต้น251กับ600อันไหนตายเยอะกว่ากันนะครับที่สวนของผม อันนี้ก็251นะครับนี่อันนี้ที่ต้นออกปกตินะครับ ที่สวนนะครับ600กับ251อันไหน ตายเยอะกว่ากันนะครับ เฉลี่ยแล้วนะครับที่สวนผมก็ตายเท่าๆกันนะครับ600กับ251นะครับตายเท่าๆกัน แต่นะครับต้องมีแต่นะครับแต่ สายพันธุ์600นะครับ เขาจะสมมุติว่าสายพันธุ์600ของผมนะครับ ที่สวนนะครับตายไปประมาณ5ต้นนะครับ เขาก็จะทำการ สลัดเปลือกก็คือเปลือกแตกนะครับใน ระยะเวลาที่ เป็นโรคเท่ากันนะครับในระยะเวลาที่เป็นโรคเท่ากันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะครับนี่คือต้นนี้เป็นสายพันธุ์600นะครับ นี่ เปลือกนะครับแตก โดยรวมแล้วเปลือกแตกติดเชื้อรานะครับ ติดเชื้อรานะครับนี่ติดเชื้อราเปลือกแตกนะครับ แต่นะครับแต่มีน้ำยางนะครับผมกลับเปิดกรีดได้มีน้ำยางปกติทั่วไปนะครับ ซึ่งข้อดีของเขานะครับก็คือสลัดเปลือกไวมากนะครับ 1,600 มาดู251นะครับทางนี้นะครับใกล้ๆกันเลย251ต้นใบเขาจะ ใหญ่นะครับแล้วก็ก้านยาวๆนะครับ แต่ถ้าเป็น600นะครับใบเขาจะเป็นพุ่มนะครับใบเล็กๆจะเป็นพุ่มนะครับข้อแตกต่างนะครับ สำหรับบางท่านที่ยังดูไม่ออกนะครับ251จะเป็นใบใหญ่ๆก้านยาวๆนะครับ ถ้าเป็น600จะเป็น ใบเล็กๆเป็นพุ่มๆนะครับจะดูสังเกตดู ได้ง่ายตอนที่ใบจะร่วงนะครับ251จะเป็นใบสีเหลืองๆ 1,600จะเป็นใบสีแดงนะครับตอนใกล้จะร่วงนะครับ นี่ครับผมก็คือ251นะครับไม่แตกเปลือกไม่อะไรเลยนะครับผมน้ำยางก็ ไม่ออกนะครับ โอกาสนะครับที่จะกลับมากรีดได้อีกครั้งยากมากนะครับสำหรับ251นะครับ ก็สรุปนะครับสรุป600กับ251ที่สวนนะครับ 1,600 ดีกว่านะครับ 1,600 ดีกว่า เอาแล้ว 1,600 ดีกว่าแล้วทำไมคนนะครับแห่ปลูก251กันจังนะครับผมตอนภาคอีสานนะครับต้องย้อนไปตอน ปลูกใหม่ๆ4950นะครับภาคอีสาน ตอนนั้นนะครับรัฐบาลเขาสนับสนุนให้ภาคอีสานหรือภาคของผมนี่แหละครับ เป็นต้นยางฟรีนะครับพันยางฟรี ตอนนั้นจะมี1,600กับ1,251นะครับมาสนับสนุนนะครับมาให้ปลูกนะครับเป็นการรองรับของ อะไรล่ะ การยางนะครับการยางกยศกยทนะครับ เป็นจะมี1,600กับ1,251นะครับซึ่งนะครับชาวบ้านตาดำๆธรรมดาทั่วไปนะครับก็จะได้ยาง600มาปลูกนะครับผมแต่ถ้าเป็น คณะกรรมการนะครับคณะกรรมการหรือคนที่มีตำแหน่งหน่อยนะครับผม คนที่ทำเกี่ยวกับเอกสารตัวนี้หลายๆคนนะครับ ก็จะได้1,251มาปลูกนะครับซึ่งถ้านับไปแล้วนะครับตอนนี้ก็จะ ต้นยางก็จะอายุประมาณ16ปีนะครับจะ56ปี17ปีนะครับ ซึ่งตอนนั้นนะครับ251ก็นะครับออกดีนะครับออกดีออกเยอะเหมือน ใหม่ๆนะครับผม3ปีแรกจะออกดีนะครับ251ก็เลยมีกระแสนะครับกระแสว่า คนอยากได้251นะครับคนอยากได้251ทั้งที่ ยังไม่เคยสัมผัสยังไม่เคยกรีด251นะครับแล้วก็แห่ นะครับแห่ปลูก251กันนะครับ อย่างสวนผมเหมือนกันนะครับตอนนั้นเขาปลูกเปิดกรีด251ได้4ปีทีนี้นะครับน้ำยางออกเยอะนะครับออกเยอะ ก็เปรียบเหมือนนะครับถ้าเปรียบ251กับ600ก็เปรียบเหมือนรถยนต์กับ โตโยต้ากับอีซูซุนะครับผมวีโก้กับ ดีแม็กนะครับ ต้นยาง600ก็ออกตัวช้านะครับแต่แรงปลายนะครับแต่ถ้าเป็นวีโก้นะครับก็ออกตัวเร็วนะครับแต่ก็หมดนะครับปลายหมดนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ600นะครับจะกรีดได้ถึงหน้าหนาวออกสบายๆนะครับหน้าหนาวนี่ออกเยอะมากนะครับ 1,600 แต่ถ้าเป็น 1,251นะครับ เปิดกรีดแป๊บเดียวนะครับน้ำออกเยอะมากนะครับออกไวนะครับไม่ต้องใช้เวลานะครับออก เปิดแป๊บเดียวก็ออกนะครับไม่ต้องเปิดหลายรอบเหมือน600นะครับ ทีนี้พอออกเร็วก็หมดเร็วนะครับหน้าหนาว251นี่หมดสิทธิ์นะครับแห้งนะครับแห้งเร็วมากนะครับ ทีนี้นะครับไปย้อนไปถึงตอนที่ ทำไมถึงคนแห่ปลูก251นะครับ ก็เขา เปิดกรีดได้4ปีใช่ไหมคนก็ลือกันนะครับว่า251ออกดีออกดีนะครับทั้งที่ไม่ได้สัมผัสเองนะครับ ฟังเข้ามานะครับแต่กยศเขาก็กยทเขาก็ รองรับเหมือนกันนะครับรองรับเหมือนกันเป็นยางใหม่นะครับเป็นยางใหม่ไม่รู้ยางใหม่หรือเปล่าใหม่เฉพาะพื้นที่อีสานหรือเปล่านะครับ ทีนี้คนก็ แห่แหนกันปลูก251กันบานเบอะนะครับ แต่พอนะครับปีนี้เนี่ย ได้เปิดกรีดกันจริงๆนะครับทีนี้ก็ตายกันระนาวนะครับตายนึ่งเปลือกแข็งเปลือกอะไรกันระนาวเลยนะครับถ้าเท่าที่ผมสัมผัสในสวนนี้นะครับเฉพาะสวนผมนะครับไม่ยกตัวอย่างสวนใครนะครับถ้าให้เปรียบเทียบกันนะครับผมกรีด ยาง600นะครับจะกรีดนิ่มกว่ายาง251นะครับจะกรีดสบายกว่า251นะครับ251จะเปลือกแข็งนะครับผมนี่อย่างตรงนี้นี่ ตายเป็นแถวนะครับ251ตรงโล่งๆนี่ก็ตายเป็นแถวนะครับ251ก็นี่แหละครับผม แห่แหนกันปลูกนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ251เขาให้ กรีด2ให้กรีด 1.1 นะครับให้กรีด 1.1 ถ้าเป็น600ก็กรีด 2.1 นะครับเขาบอกมาอย่างนี้นะครับแต่เราก็ไปกรีด 2.1 นะครับทำให้ต้นยางชะงักและก็ตายนึ่งนั่นเองนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ควรทำตามนะครับ ถ้าเป็นคนรวยนะครับให้กรีด600คนจนให้กรีด600ดีกว่านะครับให้ปลูก600แต่ถ้าเป็นคนรวยให้ปลูก251ดีกว่านะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมก็600กับ251เนี่ยผมจะให้ผมเชียร์ผมก็เชียร์600นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ